สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้เป็นคลิปที่มาจากช่องที่ชื่อว่า Law of Insight สำหรับชื่อต้นฉบับของคลิปก็คือ How to React to Low Vibrational People Protect Yourself สำหรับชื่อคลิปนะครับถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือวิธีปฏิบัติเพื่อปกป้องตัวเองจากผู้คนที่มีการสั่นสะเทือนระดับต่ำเราลองมาฟังกันดูดีกว่านะครับ ถ้าในกรณีที่เราไม่สามารถที่จะหลีกหนีจากคนคนนั้นได้เนื้อหาจะเป็นอย่างไรมาลองว่ากันเลยดังที่เทสลาได้กล่าวไว้อย่างชาญฉลาดว่าถ้าคุณต้องการค้นหาความลับของจักรวาลขอให้คิดถึงมันในแง่ของความถี่พลังงานและการสั่นสะเทือนว่าแต่ทำไมพวกเราถึงยังคงเพิกเฉยต่อกระแสของพลังงานที่ไม่ตรงกับที่เรามีอยู่ตัวคุณเองนั้น ย่อมเคยมีประสบการณ์ที่เมื่อคุณเดินเข้าไปในห้องที่เต็มไปด้วยผู้คนทันใดนั้นคุณก็รู้สึกราวกับว่าพลังงานของคุณกำลังลดลงต่ำมีบางสิ่งบางอย่างที่ผิดปกติที่คุณเองก็อธิบายไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ลางสังหรณ์ของคุณได้บอกไว้แล้วทั้งหมดหากคุณเป็นคนหนึ่งที่สามารถรู้สึกได้ถึงการสั่นสะเทือนในระดับต่ำและคุณกำลังมองหาวิธีการเพื่อที่จะใช้เพื่อปกป้องตนเอง นี่จะเป็นวิดีโอที่เหมาะสมสำหรับคุณขอให้ดูต่อไปจนจบนะครับ 1. การทำความเข้าใจกับบุคคลที่มีการสันสะเทือนระดับต่ำหากคุณประสบกับความรู้สึกเมื่อครูสิ่งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณคนเดียวในการทำงานของชีวิตนั้นบางครั้งก็อาจมีความสับสนได้บ้างเพราะขณะที่คุณเองอาจต้องการดึงดูดคนที่มีการสันสะเทือนในระดับสูงเพื่อที่จะช่วยเกิดการเติบโตทว่า กลับลงเอยด้วยการที่ต้องรับมือกับคนที่ฉุดคุณให้ลงต่ำแม้ว่าตัวคุณนั้นจะรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องของกฎแรงดึงดูดแล้วก็ตามแต่คุณอาจไม่ค่อยพึงพอใจกับบุคคลที่คุณจำต้องมีปฏิสัมพันธ์ด้วยทุกๆวันเนื่องจากผู้คนที่มีการสั่นสะเทือนระดับต่ำจะปลดปล่อยพลังงานเชิงลบที่คุณสามารถสัมผัสได้โดยมักจะแสดงออกเป็นสัญญาณเช่นการชอบพร่ำบน่นการมองโลกในแง่ร้ายมีแนวโน้มที่จะนินทา หรือแพร่กระจายทัศนคติเชิงลบออกมาบุคคลเหล่านี้อาจทำให้คุณรู้สึกหมดพลังหรือหมดอารมณ์หลังจากที่ได้มีปฏิสัมพันธ์กับพวกเขาบางทีคุณอาจช่วยแก้ต่างทัศนคติเหล่านั้นด้วยการพูดว่าพวกเขาอาจกำลังประสบกับช่วงเวลาที่ยากลำบากแต่ทั้งที่เป็นแบบนั้นแต่พวกเขาก็มักไม่ค่อยใช้มาตรการเชิงลุกใดๆเพื่อแก้ไขปัญหาของตัวเองเลย การทำความเข้าใจปัจจัยที่ก่อให้เกิดความถี่ของการสั่นสะเทือนระดับต่ำเป็นสิ่งที่สำคัญจริงๆไม่ว่ามันจะเกิดจากอิทธิพลจากสภาพแวดล้อมเช่นสถานการณ์ที่ตึงเครียดบาดแผลทางใจหรือการมีปฏิสัมพันธ์ทางสังคมในเชิงลบก็สามารถมีบทบาทที่สำคัญในการกำหนดพลังงานของพวกเขาได้นอกจากนั้นความเชื่อส่วนบุคคลและรูปแบบความคิดก็ส่งผลต่อสภาวะของพลังงานโดยรวม และนั่นก็ไม่เป็นไรเลยแต่นี่คือข้อแม้หากคุณต้องการที่จะช่วยเหลือพวกเขาคุณจำต้องบอกให้ได้ว่าเขาเองต้องการที่จะปรับปรุงตัวหรืออยากที่จะคงอยู่แบบเดิมเพียงเท่านี้คุณก็สามารถมีความสัมพันธ์ในแบบที่คุณต้องการแล้วการได้พบเจอบุคคลที่มีการสันสะเทือนต่ำสามารถส่งผลกระทบอย่างลึกซึ้งกับพลังงานและอารมณ์ส่วนตัวของคุณแม้ว่า คุณจะพยายามให้กำลังใจกับเขามากที่สุดเท่าที่คุณทำได้แล้วก็ตามการสั่นพ้องทางพลังงานหมายถึงคุณอาจซึมซับพลังงานเชิงลบบางส่วนไปบ้างโดยที่คุณไม่ได้ตั้งใจซึ่งอาจนำไปสู่ความรู้สึกที่ไม่สบายวิตกกังวลหรือความหงุดหงิดที่เกิดขึ้นได้สิ่งสำคัญก็คือคุณต้องปลูกฝังการรู้เท่าทันตัวเองเพื่อที่จะสามารถตระหนักในตนเองระหว่างที่อยู่ต่อหน้าบุคคลที่มีการสั่นสะเทือนระดับต่ำ และรับรู้ว่าพลังงานของพวกเขาส่งผลกระทบต่อคุณอย่างไรบ้างด้วยการทำความเข้าใจวิธีการปฏิบัติคุณจะสามารถรับมือได้ดียิ่งขึ้นรวมทั้งสามารถปกป้องสุขภาวะทางพลังงานของคุณได้ 2. ส,สาเหตุของการสันสนรส่นสะเทือนเชิงลบการสั่นสะเทือนเชิงลบในตัวผู้คนสามารถเกิดขึ้นได้จากหลากหลายแหล่งทั้งภายในและภายนอกทางภายในนั้น เป็นปัญหาทางอารมณ์ที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขบาดแผลทางใจจากอดีตและรูปแบบความคิดเชิงลบที่ฝังแน่นก็สามารถส่งผลทําให้ความถี่ของการสันสเทือนลดลงได้ทางภายนอกเป็นปัจจัยจากสภาพแวดล้อมเช่นสถานการณ์ตึงเครียดความสัมพันธ์ที่เป็นพิษและการไปข้องเกี่ยวกับทัศนคติเชิงลบจากที่ต่างๆก็สามารถส่งผลต่อระดับพลังงานของคนคนนั้นได้การรับรู้และความเชื่อส่วนบุคคล ก็มีบทบาทสำคัญในการตีความพลังงานของผู้อื่นด้วยถ้ามีผู้คนที่เก็บซ่อนความหวาดกลัวหรือความไม่มั่นคงที่ฝังลึกในตนเองพวกเขาก็ย่อมมีแนวโน้มที่จะรับรู้ความรู้สึกของผู้อื่นว่าเป็นการสั่นสะเทือนเชิงลบแม้ว่ามันจะไม่ได้เกิดขึ้นโดยแท้จริงก็ตามเช่นเดียวกันการตัดสินไปก่อนและอคติก็สามารถทำให้การรับรู้พลังงานที่ถูกปล่อยออกมาจากผู้คนรอบข้างถูกบิดเบือนไปได้ ปัจจัยเหล่านี้สามารถสร้างวัตจักรเชิงลบขึ้นมาเริ่มจากการรับรู้ที่เป็นลบจะไปเสริมการสั่นสะเทือนในเชิงลบที่ทำให้เกิดวงจรของพลังงานต่ำที่ยืดเยื้ออย่างต่อเนื่องอย่างไรก็ดีมันสำคัญที่ต้องตระหนักว่าขณะที่สถานการณ์ภายนอกอาจทรงอิทธิพลต่อความถี่และการสั่นสะเทือนได้ที่สุดแล้วเราเองก็มีความสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงพลังงานของเรา ผ่านทางการฝึกฝนอย่างตั้งใจและการเปลี่ยนแปลงกรอบความคิดด้วยการทำความเข้าใจเหตุผลเบื้องหลังการสันทเทือนเชิงลบเราจะสามารถเริ่มแสดงวิธีการแก้ปัญหาเพื่อปกป้องตัวเองจากพลังงานเหล่านี้ได้ที่จริงแล้วบ่อยครั้งที่ผู้มีการสันทเทือนระดับต่ำมิได้มีเจตนาร้ายใดๆแต่เราก็อาจยึดถือทัศนคติของเขาเป็นการส่วนตัวดังนั้นผ่านทางการตระหนักรู้และการทบทวนตัวเองเราจะสามารถระบุ และจัดการแหล่งที่มาภายในที่เป็นเชิงลบได้เช่นความเชื่อที่เป็นข้อจำกัดและสภาวะอารมณ์ที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขนอกจากนั้นการกำหนดขอบเขตและการสร้างระยะห่างจากสภาพแวดล้อมและความสัมพันธ์ที่เป็นพิษก็สามารถเป็นสิ่งที่ช่วยบรรเทาอิทธิพลจากภายนอกที่ส่งผลกระทบต่อพลังงานของเราได้อย่างไรก็ตามอะไรคือกลยุทธ์เชิงปฏิบัติในการป้องกันตัวเองจากพลังงานสั่นสะเทือนระดับต่ำ และปลูกฝังสภาวะของพลังงานเชิงบวกและเพิ่มการยืดหยุ่นให้ดีขึ้นได้กันแน่สิ่งนั้นก็คือการฝึกสติสัมปชัญญะการปฏิบัติทางจิตวิญญาและการตั้งใจดูแลตนเองที่เราสามารถปกป้องตัวเองจากการคิดลบและช่วยยกระดับความถี่ที่เป็นการสั่นสะเทือนให้สอดคล้องกับตัวตนขั้นสูงของเราแต่เราจำต้องเจาะลึกกลยุทธ์เหล่านี้ด้วยความรู้ที่ถูกต้องเท่านั้นคุณจึงจะสามารถรักษาการสั่นสะเทือนของคุณเอาไว้ได้ 3. เทคนิคในการป้องกันตัวเองอย่างแรกคุณต้องรู้ข้อเท,ท็จจริงที่อาจยากที่จะรับได้นั่นก็คือไม่ใช่ทุกคนข้างนอกนั้นที่พร้อมจะเปิดใจรับความช่วยเหลือมันหมายความว่าอะไรมันหมายความว่าแม้คุณอาจจะเต็มใจที่จะช่วยใครบางคนจากปีศาจของเขาเองและมันอาจแสดงให้เห็นเส้นทางสู่การเติบโตแต่พวกเขาก็ไม่สามารถที่จะทำการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวได้ ลองคิดถึงคนที่ยังยึดติดอยู่กับงานที่ตัวเองไม่ได้ชอบเลยเพียงเพราะพวกเขาได้รับความรู้สึกมั่นคงมาแบบผิดผิดหรือแม้กระทั่งที่แย่ยิ่งกว่านั้นคือผู้คนที่ยังคงทนอยู่ด้วยกันเพียงเพราะนิสยัยความคุ้นเคยทั้งที่พวกเขาไม่ได้รักหรือเคารพกันอีกต่อไปแล้วแต่ก็ยังอยู่ด้วยกันต่อไปได้หลักการนี้ใช้ได้กับผู้คนที่มีการสันสะเทือนระดับต่ำที่พวกเขาอาจต้องผ่านความยากลำบาก แม้จะสร้างความเจ็บปวดให้กับตัวเองแต่พวกเขากลับเสพติดอารมณ์กับสถานการณ์ของตัวเองที่เกิดขึ้นการตระหนักถึงความเป็นจริงในข้อนี้คือกาวแรกในการปกป้องตัวเองจากพลังงานด้านลบที่เล็ดลอดออกมาจากบุคคลดังกล่าวเมื่อคุณเข้าใจว่าไม่ใช่ทุกคนที่เปิดรับต่อการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกคุณจะสามารถเริ่มนำกลยุทธ์เพื่อปกป้องความเป็นอยู่ที่ดีของคุณและรักษาระดับขอบเขตทางพลังงานของตัวเองได้ การตระหนักรู้ในตนเองมีบทบาทสำคัญในกระบวนการนี้ด้วยการปรับจูนตัวเองไปสู่อารมณ์และระดับพลังงานของคุณคุณจะสามารถบอกได้เมื่อได้รับผลกระทบโดยพลังงานการสั่นสะเทือนต่ำจากผู้อื่นการตระหนักรู้นี้ช่วยให้คุณสามารถดำเนินการเชิงรุกเพื่อปกป้องตัวเองและปกป้องอิทธิพลเชิงลบจากการแทรกซึมเข้าไปในสนามพลังของคุณเทคนิคการป้องกันที่มีประสิทธิภาพจากพลังงานการสั่นสะเทือนต่ำ คือ r รา n d i n g คุณสามารถฝึก r รา n d i n g เช่นการฝึกสร้างจินตภาพข้อมูลและการใช้เวลาท่ามกลางธรรมชาติเพื่อช่วยคุณกลับมาเชื่อมต่อกับพลังงานธรรมชาติของโลกและปลดปล่อยพลังงานที่หยุดนิ่งหรือพลังงานเชิงลบใดๆที่อาจสะสมอยู่ภายในตัวคุณการเร่งรีบและความวุ่นวายในชีวิตประจําวันมักจะทําให้เราหลงลืมธรรมชาติที่ไม่ควรถูกทําลายแต่เป็นสมบัติอันควรค่าต่อการอนุรักษ์ จงทำให้แน่ใจว่าคุณได้อุทิศเวลาในการดื่มด่ำกับสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติสูตรอากาศบริสุทธิ์และหลีกหนีจากเสียงรบกวนรวมทั้งมลพิษจากสภาพแวดล้อมในเมืองอีกเทคนิคหนึ่งก็คือการกำหนดขอบเขตของพลังงานที่ชัดเจนซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการป้องกันตัวเองจากอิทธิพลเชิงลบสิ่งนี้เกี่ยวข้องกับการยืนยันอำนาจอธิปไตยทางพลังงานและสร้างข้อจำกัดกับผู้อื่น เพื่อป้องกันพลังการสั่นสะเทือนจากการส่งผลกระทบต่อคุณเทคนิคต่างๆเช่นการทำความสะอาดออร่าและเกราะทางพลังงานสามารถช่วยเหลือคุณให้สร้างกำแพงเพื่อป้องกันรอบตัวคุณเพื่อรักษาระดับพลังงานได้นอกเหนือจากมาตรการเชิงลุกเหล่านี้การรักษาทัศนคติเชิงบวกและการฟื้นตัวทางอารมณ์เป็นกุญแจที่สำคัญเพื่อขับไล่พลังงานการสั่นสะเทือนต่ำการปฏิบัติเช่น การใช้คำพูดย้ำจิตการฝึกสำนึกรู้คุณและการสร้างจินตภาพข้อมูลสามารถช่วยคุณยกระดับความถี่และการสั่นสะเทือนของคุณได้และการสร้างเกราะเพื่อป้องกันพลังเชิงลบโดยผสมผสานเทคนิคเหล่านี้เข้ากับชีวิตประจำวันคุณจะสามารถป้องกันตัวเองจากคนที่มีการสั่นสะเทือนต่ำรักษาสัมผัสแห่งสมดุลและความกลมกลืนได้อย่างมีประสิทธิภาพในการเดินทางทางจิตวิญญ,ญาณของคุณ 4. การชำระล้างออร่าของคุณเช่นเดียวกับการสวดภาวนาที่สามารถสร้างโดมทางพลังงานที่ปกป้องคุณจากรูปธรรมและพลังงานเชิงลบการชำระล้างออร่าทำหน้าที่เป็นดั่งพิธีกรรมเพื่อการชำระล้างจิตวิญญาณเพื่อชำระล้างออร่าที่ถูกบดบังหรือถูกแปดเพื่อนด้วยพลังงานเชิงลบที่อาจทำให้คุณเสี่ยงต่อการถูกจูโจมและความทุกข์ทางอารมณ์ได้การสวดภาวนานั้นก็สามารถสร้างการปกป้องอันศักดิ์สิทธิ์ เป็นพิธีกรรมเพื่อการชำระล้างออร่าโดยทำงานเพื่อขจัดอิทธิพลเชิงลบและคืนความสมดุลให้กับสนามพลังของเราโดยการปฏิบัติตามแนวทางเหล่านี้คุณจะเสริมสร้างการป้องกันทางจิตวิญญาณและเสริมกำลังตัวเองให้พ้นจากกองกำลังอันชั่วร้ายพิธีกรรมการชำระล้างออร่าเป็นสิ่งที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังเพื่อรักษาสุขอนามัยทางจิตวิญญาณและปกป้องความเป็นอยู่ที่ดีวิธีหนึ่งที่พบบ่อยก็คือ การเผาสมุนไพรซึ่งเกี่ยวข้องกับการเผาสมุนไพรอันศักดิ์สิทธิ์เช่นเซสหรือพาโลซานโตเพื่อฟอกอากาศและชำระล้างออร่าในขณะที่ควันกำลังลอยผ่านพื้นที่ว่างมันได้พัดพาพลังงานที่หยุดนิ่งและสิ่งที่เป็นด้านลบๆออกไปโดยทิ้งสัมผัสแห่งความกระจ่างชัดและการเปลี่ยนใหม่เอาไว้นอกจากนั้นการอาบน้ำด้วยเกลือยังเป็นวิธีการทำความสะอาดออร่าได้อย่างมีประสิทธิภาพเนื่องจาก คุณสมบัติของแร่ธาตุในเกลือช่วยในการขจัดสิ่งสกรปรกและคืนความสมดุลให้กับสนามพลังของร่างกายการลงแช่ตัวในอ่างที่ผสมเกลือคุณสามารถปลดปล่อยความตึงเครียดและสิ่งที่เป็นลบขณะที่เติมเต็มพลังจิตวิญ,ญญาณไปพร้อมๆกันการทำสมาธิทำหน้าที่เป็นเครื่องมือที่สรงพลังสำหรับการชะล้างและฟื้นฟูพลังส่วนบุคคลได้อย่างล้ำลึกด้วยการฝึกสติหรือการสร้างจิตภาพโดยมีเสียงนำ การทำสมาธิจะช่วยให้สามารถเข้าสู่สภาวะที่ผ่อนคลายและความสงบภายในได้อย่างล้ำลึกเมื่อคุณจดจ่อความสนใจเข้าสู่ภายในคุณจะตระหนักรู้ถึงการอุดตันหรือความไม่สมดุลภายในระบบพลังงานของตัวเองที่จะช่วยคุณได้ปลดปล่อยมันออกไปด้วยลมหายใจแต่ละครั้งด้วยการปลูกฝังการฝึกสมาธิเป็นประจำคุณจะสามารถทำความสะอาดออร่าที่สะสมสิ่งต่างๆในเชิงลบ และปลูกฝังความรู้สึกของความชัดเจนและความสงบยิ่งไปกว่านั้นการทำสมาธิยังช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นทางจิตวิญญาณทำให้คุณสามารถนำทางชีวิตให้ผ่านพ้นความท้าทายด้วยความสง่างามและหัวใจที่มั่นคง 5. การสแสวงหาคำชี้แนะและความชัดเจนคนที่มีการสันสะเทือนต่ำพวกเขาอาจจะทำร้ายผู้คนโดยที่ไม่ได้ตระหนักถึงการทำผิดนี้เลยเนื่องจากพวกเขา ใช้ชีวิตในระดับของจิตสํานึกที่ต่ำพวกเขาจึงทำสิ่งที่คุณเองจะไม่ทำตัวอย่างเช่นมักมีส่วนร่วมในการนินทาการใช้เล่ห์เหลี่ยมหรือการหลอกลวงโดยไม่คำนึงถึงผลที่ตามมาจากการกระทำของตอนเองสิ่งนี้สามารถสร้างสภาพแวดล้อมที่เป็นพิษอันส่งผลกระทบไม่เฉพาะกับผู้ที่เกี่ยวข้องโดยตรงเท่านั้นแต่ยังรวมถึงใครก็ตามที่เข้ามาติดต่อพวกเขาดังนั้น เราจึงจำเป็นต้องขอคําชี้แนะและความชัดเจนจากแหล่งทางจิตวิญ,ญญาณเพื่อการรับมือกับสถานการณ์ที่ท้าทายในช่วงเวลาของความไม่แน่นอนหรือต้องเผชิญกับอิทธิพลในเชิงลบการขอคําชี้แนะจากแหล่งทางจิตวิญ,ญญาณสามารถให้การสนับสนุนและความชัดเจนอันล้าค่าไม่ว่าจะผ่านการสวดภาวนาการทำสมาธิหรือการปฏิบัติตามปัญญายาณที่เชื่อมต่อกับสิ่งมีชีวิตขั้นสูง จะช่วยให้เราเข้าถึงภูมิปัญญาที่เกินกว่าความเข้าใจของเราเองโดยการเข้าสู่จิตสำนึกแบบองค์รวมเทวดาผู้พิทักษ์ผู้นำทางทางจิตวิญญาณหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณสามารถได้รับคำชี้แนะและความคุ้มครองเพื่อรับมือกับความท้าทายของชีวิตไปพร้อมกับความสง่างามและความยืดหยุ่นมีหลากหลายวิธีเพื่อเชื่อมต่อกับเทวดาผู้พิทักษ์และสิ่งมีชีวิตขั้นสูงเพื่อขอความช่วยเหลือตัวอย่างเช่นผ่านการอธิษฐาน อันเป็นเครื่องมือทรงพลังสำหรับการสร้างการสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มันคือการเปิดช่องทางเพื่อการสื่อสารและเชื้อเชิญให้พวกเขาเข้ามาในชีวิตของเรานอกจากนั้นการทำสมาธิยังช่วยให้จิตใจเกิดความสงบและปรับจูนให้เข้ากับพลังงานที่ละเอียดอ่อนแห่งอาณาจักรทางจิตวิญ,ญญาณเพื่อการอำนวยความสะดวกในการสื่อสารโดยตรงกับจิตวิญญ,ญาณน,นำทางและทูตสวรรค์ของคุณผ่านการจดจ่อด้วยเจตจำนงและการสร้างจินตภาพ เราสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟนกับสิ่งมีชีวิตที่มีความกรุณาเหล่านี้รวมทั้งได้รับคำชี้แนะและการสนับสนุนระหว่างการเดินทางทางจิตวิญญาณอีกด้วยการตีความสัญญาณและข้อความจากจักรวาลก็ล้วนเป็นสิ่งที่สำคัญสําหรับการสแสวงหาคำชี้แนะและความชัดเจนในชีวิตสัญญาณเหล่านี้อาจปรากฏออกมาในรูปแบบต่างๆเช่นให้บังเอิญประจวบเหมาะ ความฝันหรือยานทัศนะที่สามารถรู้สิ่งต่างๆได้เองอันจะนำเสนอข้อมูลเชิงลึกที่มีคุณค่าและคำแนะนำจากอาณาจักรระดับสูงโดยการให้ความใส่ใจกับสัญญาและสัญ,ญลักษณ์เหล่านี้ที่เราจะได้รับข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับเส้นทางของเรามากยิ่งขึ้นรวมทั้งได้รับคำแนะนำเกี่ยวกับการนำพาชีวิตของเราให้ผ่านความท้าทายต่างๆยิ่งไปกว่านั้นการตีความข้อความเหล่านี้ยังช่วยเราสร้างความสอดคล้อง กับคำชี้แนะอันศักดิ์สิทธิ์และลงมือทำสิ่งต่างๆโดยเป็นแรงบันดาลใจจากความดีงามที่สูงสุดของเรา 6. รักษาการสั่นสะเทือนระดับสูงการรักษาความถี่ที่สั่นสะเทือนระดับสูงเป็นสิ่งสำคัญสำหรับภาพรวมของการเป็นอยู่ที่ดีและการเติบโตทางจิตวิญ,ญญาณเมื่อคุณใช้ชีวิตอยู่ในความถี่ระดับสูงคุณจะสามารถดึงดูดความอุดมสมบูรณ์และโอกาสต่างๆในแง่บวกเข้าสู่ชีวิตมากยิ่งขึ้น ในทางกลับกันความถี่ที่สันสะเทือนระดับต่ำสามารถดึงดูดความเครียดซึ่งเป็นผลลบและความกลาหลเข้ามาได้ดังนั้นจึงจำเป็นที่จะต้องมีการจัดลำดับความสำคัญของกิจกรรมและวิธีการปฏิบัติเพื่อช่วยในการยกระดับพลังงานและทำให้คุณสอดคล้องกับตัวตนขั้นสูงพึงระลึกไว้ว่าสิ่งที่เหมือนกันจะดึงดูดเข้าหากันดังนั้นจงมันตรวจสอบความยาวคลื่นของคุณอยู่เสมอเพื่อให้แน่ใจว่า คุณอยู่ในที่ที่คุณต้องการอยู่จริงๆหนึ่งในวิธีการที่ทรงประสิทธิภาพที่สามารถรักษาการสันสะเทือนระดับสูงได้คือการโครงการเชื่อมต่อกับวัตถุประสงค์และเป้าหมายในชีวิตของคุณเมื่อคุณมีทิศทางและจุดประสงค์ที่ชัดเจนคุณจะมีแนวโน้มน้อยมากที่จะถูกชักจูงจากอิทธิพลภายนอกหรือพลังงานด้านลบมันแบ่งเวลาเพื่อการไตร่ตรองความหลงไหลคุณค่าเป้าหมายระยะยาวและตักเตือนตัวเองถึงสิ่งเหล่านี้เป็นประจำ สิ่งนี้จะช่วยคุณมีการจดจ่อและมีแรงใจต่อไปแม้จะเป็นในห้วงเวลาแห่งความท้าทายนอกจากนั้นมีกลยุทธ์อีกหลายอย่างที่คุณสามารถนำมาใช้ได้เพื่อช่วยคุณรักษาการเชื่อมต่อกับเป้าหมายในชีวิตขณะที่กำลังเผชิญกับสิ่งที่เป็นลบการฝึกการสำนึกรู้คุณทุกๆวันโดยตระหนักถึงพรอันประเสริฐในชีวิตของตัวเองและการแสดงออกซึ่งความซาบซึ้งขอบคุณเป็นแนวทางปฏิบัติง่าย สิ่งเหล่านี้สามารถปรับเปลี่ยนมุมมองและยกระดับอารมณ์ของคุณได้แม้จะอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากก็ตามกาลยุทธ์ที่มีประสิทธิภาพอีกอย่างก็คือการฝึกเจริญสติและการรับรู้ถึงห่วงเวลาปัจจุบันขณะเมื่อคุณอยู่กับปัจจุบันจะมีโอกาสที่น้อยมากที่คุณจะถูกเกาะกลุมด้วยความกังวลเกี่ยวกับอดีตหรืออนาคตแทนที่จะเป็นแบบนั้นคุณสามารถมุ่งความสนใจไปยังสิ่งที่คุณสามารถควบคุมได้ และใช้การดําเนินการเชิงบวกต่อเป้าหมายของตัวเองอีกอย่างหนึง่งจงอยู่ท่ามกลางผู้คนที่ยกระดับแล้วและสภาพแวดล้อมที่ดีงามที่สามารถสนับสนุนการเติบโตและความเป็นอยู่ที่ดีของคุณสแสวงหาความสัมพันธ์และชุมชนที่เป็นบวกอันสอดคล้องกับค่านิยมและสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวคุณเองได้เป็นอย่างดีที่สุดจงลดละหรือเลิกพาตัวเองไปสัมผัสกับอิทธิพลเชิงลบอาทิ ข่าวสารหรือโซเชียลมีเดียแต่จงให้ความสำคัญกับกิจกรรมที่นำพาวความสุขและการเติมเต็มมาให้แด่คุณโปรดทราบว่าปัญหาส่วนใหญ่มันไม่ได้มีอยู่จริงด้วยซ้ำมันถูกสร้างขึ้นมาโดยเราเป็นผู้เลือกและมอบอำนาจให้กับข้อมูลที่ไม่ถูกต้องนั้นจงให้ความสำคัญกับการดูแลตัวเองและการปฏิบัติทางจิตวิญ,ญญาณเพื่อรักษาความเป็นอยู่ของพลังงานในระยะยาวใช้เวลาในแต่ละวันเพื่อบำรุงร่างกาย จิตใจและจิตวิญญาณผ่านทางกิจกรรมต่างๆเช่นการทำสมาธิการออกกำลังกายหรือการฝึกทบทวนตัวเองการปฏิบัติเหล่านี้สามารถช่วยคุณเติมพลังและปลูกฝังความสงบรวมทั้งความสมดุลภายในได้นอกจากนั้นจงทำกิจกรรมที่นำพาวความสุขและการเติมเต็มมาให้แด่คุณไม่ว่าจะเป็นการใช้เวลาท่ามกลางธรรมชาติสแสวงหางานอดิเรกที่สร้างสรรค์ หรือการเชื่อมต่อกับคนที่คุณรักด้วยการจัดลำดับความสำคัญของกิจกรรมที่ช่วยบำรุงจิตวิญญาณของคุณคุณจะสามารถยกระดับความถี่ที่เป็นการสันสะเทือนและดึงดูดสิ่งที่เป็นบวกเข้ามาสู่คุณได้อย่างเป็นธรรมชาติมากขึ้น 7. บทสรุปโดยสรุปเราได้สำรวจกลยุทธ์ต่างๆเพื่อที่จะปกป้องตัวคุณจากผู้ที่มีการสันสะเทือนระดับต่ำและรักษาความถี่ของการสันสะเทือนระดับสูงเอาไว้ เราพูดถึงความสําคัญในการตระหนักถึงผลกระทบที่เป็นอันตรายจากพลังงานที่มีการสั่นสะเทือนระดับต่ําและความจําเป็นในการใช้เทคนิคเพื่อการปฏิบัติในการป้องกันความเป็นอยู่ที่ดีของคุณโดยให้ความสําคัญต่อการตระหนักรู้ในตนเองมันได้สร้างขอบเขตและแนวทางการปฏิบัติทางจิตวิญ,ญญาณเพื่อที่คุณจะสามารถป้องกันตัวเองจากอิทธิพลเชิงลบและรักษาทัศนคติเชิงบวกเอาไว้ได้จำไว้ว่า จงเชื่อมโยงกับวัตถุประสงค์และเป้าหมายในชีวิตของคุณฝึกการสำนึกรู้คุณและการเจริญสติและแวดล้อมตัวคุณด้วยผู้คนและสภาพแวดล้อมที่ยกระดับแล้วการนำเทคนิคเหล่านี้ไปใช้ไม่เพียงคุณจะสามารถรับมือกับสถานการณ์ที่ท้าทายด้วยความสง่างามและความยืดหยุ่นแต่มันยังช่วยปลูกฝังความสุขสงบภายในและการเติมเต็มในชีวิตของคุณอีกด้วยโดยเลือกที่จะแวดล้อมตัวเองด้วยพลังในเชิงบวก และสอดคล้องกับตัวตนขั้นสูงของคุณคุณจะสามารถสร้างชีวิตที่เปลี่ยมไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ความเจริญรุ่งเรืองและความสุขได้ในที่สุดขอบคุณท่านมากๆนะครับฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปนี้ด้วยแล้วเจอกันใหม่ที่ช่อง Book for Life แห่งนี้สวัสดีครับ